ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราอยู่ที่ปากทางองค์การบริหารส่วนตำบลปากดุกนะครับ ศูนย์ประสานการช่วยเหลือผู้ประสบภัย น้ำท่วมหล่มสักนะครับ ของมูลนิธิร่วมกตัญญูซึ่งมีกำลังจาก พี่น้อง ขุนพลลวงข้าวนะครับ ร่วมกตัญญูเพชรบูรณ์ มูลนิธิร่วมกตัญญู พิษณุโลกนะครับ แล้วก็กำลังส่วนกลางจาก มูลนิธิร่วมกตัญญูที่ท่านประธาน ดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับ ท่านผู้จัดการหัวหน้าสมศักดิ์ปรวัตรเนี่ย นำสิ่งของแล้วก็ส่ง กำลัง เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครนะครับ ขณะนี้มาร่วมกับภาคส่วนราชการของในพื้นที่ หล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ตอนนี้ นะครับกำลังจะขน สิ่งของนะครับ อาหารและน้ำดื่ม ลงไปในยังพื้นที่ประสบภัย นี่ไปไหนก่อน
ไปเอาคนป่วยป่วยครับ
เอ้าไปด้วยดิ ไปด้วย
เพชรบูรณ์นะ อันนี้เรือเพชรบูรณ์ใช่ไหม
ตอนนี้นะครับ ทีม กู้ภัยร่วมกตัญญูกำลังเข้าไปปฐมพยาบาลผู้ป่วยนะครับ ข้อมูลบอกว่าล้มนะครับ ก็มีอาการบาดเจ็บที่กระดูก ไม่รู้ว่าอาการไม่น่าจะ fracture นะครับ ตอนนี้มี อาสาร่วมกตัญญูกำลังเข้าไป
สามผู้ได้รับบาดเจ็บ
<laughs> ผู้ป่วยหนักไม่ใช่ ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเอาผู้ป่วยขึ้นเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวจะนำ ไปส่งต่อให้รถพยาบาลด้านนอกนะครับ เป็นภาพสดๆนะครับที่บ้านละมุด ที่อำเภอ หล่มสักนะครับ บ้านละมุดหมู่สิบสองนะครับ ตำบล หนองไขว้นะอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม
เดี๋ยวนั่งตรงกลางนั่งตรงกลางนะนั่งตรงกลาง นั่งตรงกลางแล้วก็ให้เขาหันหันหน้ามานี้ หันหน้ามานี้หันหน้าหมุนเออนั่งเลย
อ่าค่อยๆนั่งเลยนะครับ ค่อยๆนะ เพราะผู้ป่วยขยับตัวเองได้จะรู้ว่า ขยับแบบไหนปวดไม่ปวดนะครับ โอเค ครับผู้ป่วยก็อยู่บนเรือ ร่วมกตัญญูเรียบร้อยนะครับจะนำออกไปส่งต่อให้รถพยาบาลด้านนอกนะครับ หมู่สิบสอง บ้านละมุดตำบลหนองไขว้อำเภอ หล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
อะไรนะว่าอะไรนะ ฮะ เดี๋ยวเอาข้าวมาให้หนูใจเย็น อย่าให้พี่นุ๊กเอาข้าวมาให้
ทีมเรือร่วมกตัญญูนำ ผู้ป่วยนะครับ เป็นผู้บาดเจ็บ มาส่งถึงถนนนะครับ ซึ่งมีรถพยาบาล ครับรถพยาบาลของอาสาสมัครร่วมกตัญญูเพชรบูรณ์ที่หล่มสักนะครับมารอสแตนบายอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้ผู้ บาดเจ็บ ค่อยๆค่อยๆขยับนะครับเพราะว่า อ๋อพี่น้อง
เขาเบ๋ไปไหนอ่ะ
นะครับมีพี่น้องทีมอาสาสว่างมาช่วย ด้วยนะครับขอให้ผู้ป่วยปลอดภัยนะครับ ขอบคุณพี่น้อง สว่างนะครับว่าผู้บาดเจ็บเจ็บนะ รับผู้ป่วยส่งต่อให้ขอบคุณนะครับ สว่างมงคลศรัทธานะครับ เพชรบูรณ์ขอบคุณนะครับ